จากกรณีที่ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ภาพต้มเล้งในหม้อไฟฟ้า ซึ่งภายในหม้อนั้นมีกระดูกคล้ายกับหัวสุนัขค่ะ พร้อมกับเขียนว่าช่วยดูหน่อยว่านี่กระดูกอะไร เพื่อนแท้หมดเพิ่งเห็น ซึ่งมีผู้เข้าไปชมและแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ โดยผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้เดินทางไปที่ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงภายในซอยทองคำอุทิศ ถนนทหาร พบกับนางสาวมณีรัตน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของร้านค่ะ และเป็นเจ้าของ TikTok ต้มเล้งหัวสุนัข โดยเล่าว่านะคะ ปกติจะชอบกินต้มเล้งเป็นประจำอยู่แล้ว คืนวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ ได้สั่งต้มเล้งมากิน แต่ไม่ใช่ร้านเจ้าประจำ และเพิ่งจะสั่งเป็นครั้งแรกค่ะ เพราะว่ามีราคาโปรโมชั่น พร้อมกับสั่งส้มตำผ่านแกร็บมากินอีกด้วยค่ะ เมื่อไรเดอร์มาส่งอาหารนะคะ ก็ได้เปิดต้มเล้งชิมดูค่ะ รู้สึกว่ารสชาติแปลกๆ จึงเก็บไว้ให้เพื่อน เมื่อเพื่อนสองคนมาถึงร้านนะคะ ก็ได้นำต้มเล้งมาอุ่นให้เพื่อนกิน เพื่อนก็แทะกระดูกอย่างอร่อยอร่อยค่ะ และตนเองก็ร่วมกินกับเพื่อนด้วย แต่พอต้มเล้งจะหมดหม้อค่ะ รู้สึกว่ากระดูกนั้นมีลักษณะคล้ายกับหัวสุนัข ก็พากันตกใจแล้วก็หยุดกินค่ะ ส่วนเพื่อนนะคะได้ถ่ายคลิปไว้ จากนั้นก็นำไปโพสต์ลง TikTok ค่ะ เพื่อสอบถามผู้รู้ว่ากระดูกในหม้อนั้นใช่หัวสุนัขหรือไม่ พอเข้าไปค้นหาใน Google นะคะ ก็ได้คำตอบว่าถ้าเป็นหัวสุนัขนะคะ จะมีเบ้าตาใหญ่กว่านี้ จึงโล่งใจค่ะว่าไม่ได้กินหัวสุนัขเข้าไป